สวัสดีเพื่อนเพื่อนผู้ชม คลิปนี้ก็พาเพื่อนผู้ชมมาชมบรรยากาศน้ำท่วม บริเวณสวนปาล์ม ซึ่งเป็นแม่น้ำจาก มาจากภูเขา แล้วก็มาท่วมหลายๆหมู่บ้านแถวนี้ ตัดหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านขาด ไม่สามารถจะสัญจรกันไปไหนมาไหนได้ต้องรอให้น้ำลงก่อน คือมันท่วมสะพานนะ ต้นสะพานมันตัวสะพานมันต่ำ ก็เลยน้ำก็เลยท่วมตรงนั้น เพื่อนๆผู้ชมก็ดูต้นปาล์มนะ ต้นปาล์มนี่ก็เป็นต้น กำลังมีลูกแล้ว มีทลายมาแล้วนี่ ก็เห็นทลายมันอยู่นี่ เป็นทลายของมัน ก็เป็นลูกของมัน เป็นลูกของมันแล้วก็ ถ้าถูกน้ำท่วมมันจะดีหรือเปล่าเท่านั้นแหละ อาจจะไม่ดีหรือจะดี หรือจะไม่เสียหายเพื่อนๆผู้ชม ตรงนี้ก็ พายุเขาเรียกว่าพายุบัวลอย กำลัง พาดผ่านมาประเทศไทยประเทศลาว ลาวก็ถูกน้ำท่วมประเทศไทยก็ถูกน้ำท่วม ส่วนบางช่วงบางตอนบาง พื้นที่ แต่มันก็ไม่ หนัก เสมอไป บางพื้นที่มันก็ ธรรมดาบางพื้นที่ก็ถูกน้ำท่วมอย่างพื้นที่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ท่วม นี่คือแถวจังหวัดพิษณุโลก น้ำท่วม กำลังไหล มาจากทางเหนือ ต้นปาล์มเพื่อนๆผู้ชม ก็มีชาวบ้านก็พากันเอาข่ายมาดักปลา เอาข่ายเอามองมาดักปลา ส่วนมากก็จะเป็นปลาตัวพวกปลาขาว ปลาตะเพียน ปลาใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันถูกทำลาย ด้วย หลายอย่าง ขึ้นมายาก มันมีทำนบมีเขื่อนกั้นเอาไว้ นี่มันมีเขื่อนข้างล่างก็มีเขื่อนเขื่อนแค่น้อย ก็มีปลาเหมือนกันปลามันขึ้นไม่ได้ ปลาตัวใหญ่ ต้นปาล์มเพื่อนผู้ชม โอ้ มันจะไม่เสียหายหรือนี่ พอถูกน้ำท่วมต้นปาล์ม มันมีหมดแล้วมีลูก มีทลายของมันหมดแล้วนี่ ก็เริ่มลูกของมันก็เริ่มโตแล้ว จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว คงจะไม่เป็นไรนะนี่ คงจะไม่เสียหายกับพวกต้นปาล์ม แต่ไม่แน่มันท่วมสองครั้งแล้วนี่ นี่เป็นครั้งที่สองเลย ครั้งที่หนึ่งก็เดือนสิงหา ช่วงเดือนกันยานี่แหละ น่าจะต้นเดือนกันยา เดือนกันยา ช่วงนี้แหละต้นเดือนกันยา ก็ไม่นานนะมันท่วม ช่วงนั้นเป็นพายุอะไร ก็จำไม่ได้ เพื่อนผู้ชม น้ำก็ไหล มาเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้มันรู้สึกว่ามันลดน้ำมันลดแล้วเนี่ย ช่วงเช้าก็รู้สึกว่า ขึ้นมาสูงหน่อย ลดแล้ว ถ้าฝนไม่ตก